สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ สวยหล่อ ดังกิ่งทองใบหยก ส่องบรรยากาศโตไบรท์จูงมือเข้าพิธีแต่งงานแบบคริสต์หวานโรแมนติกสุดๆ หลังจากที่นักร้องหนุ่มอย่างโตศักดิ์สิทธิ์ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอผู้ประกาศข่าวสาวสวยอย่างไบรท์พิชยทันแต่งงานกลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมาและได้จัดพิธีหมั้นไปเมื่อวันที่ 2 มกราคม 64 ที่ผ่านมานั้น ล่าสุดวันที่ 7 พฤษภาคม 65 คู่รักโตไบรท์ได้จูงมือเข้าพิธีแต่งงานแล้วอย่างเรียบง่ายตามหลักศาสนาคริสต์ที่โบสถ์วัฒนากลางเมืองกรุงเทพมหานคร โดยมีเพียงครอบครัวและญาติๆรวมถึงเพื่อนสนิทเท่านั้น และวันนี้หนึ่งในแขกคนสำคัญของโตไบรท์ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่สรยุทธสุทัศนจินดา พี่ชายที่เคารพรักของโตและไบรท์ก็ได้เผยภาพคู่บ่าวสาวที่ดูสวยหล่อและมีความสุขมากๆในวันสำคัญแบบนี้ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ